จอรู้จักตรรกะของเกม Minecraft ไหมอ่ะ
ไม่รู้จักครับ
ตรรกะของเกม Minecraft ก็คือความเหมือนเขาว่าความบ้าคลั่งของเกม Minecraft นั่นเอง
อืม
มีแอนวิลหนักๆอยู่ข้างบน และมีเมล็ดข้าวอยู่ข้างล่าง ไอ้เมื่อแอนวิลตกใส่เมล็ดข้าว ปรากฏแอนวิลพัง
ทำไมพัง
ไม่รู้มันก็คือตรรกะของเกม Minecraft นั่นเอง
แล้วอะไรคือแอนวิล
แอนวิลก็คือหลัก เหล็กหนักๆที่เก็บไว้ตีดาบ
ทั่งหรือเปล่า
แท่นตีดาบ
ทั่ง อืม
2
สองอีก
torch
อะไรคือทอช
ก็ ไม้ที่จุดไฟนั่นก็คือ torch มันจะให้แสงสว่างเหมือนไฟนี่ไฟ
คบเพลิงเหรอ
ใช่
อืม
torch วางไว้กลางเอ้า anvil ตกแสงมือปรากฏว่า anvil พัง
อืม อะไรอีกครับ
จำได้แค่นี้แล้วมาถึง ABC
ABC
ชาวบ้าน
อ่ะ ABC คืออะไรครับ อืม
เอาชาวบ้านวางไว้ เอาบล็อกต้องหนเรียกว่าอะไรวะ barrier block เอา barrier block คุมรอบไม่ให้ชาวบ้านหาย
อืม
แล้วก็ทุบบล็อกที่อยู่ข้างบนให้ anvil ให้ทรายตกลงมาทับชาวบ้านปรากฏชาวบ้านตาย
อืม อืม อืม
กับกรวดก็เหมือนกันชาวบ้านก็ตาย
อืม
แต่ anvil หนักๆประมาณ100
อืม
กิโลกรัม
อืม
กับบล็อกลอยได้ที่ไม่ เหมือนโลกเรา
อืม
เพราะว่าโลกเรา
อืม
เห็นไหม anvil หนักๆกับบล็อกลอยได้ anvil วางไว้ข้างบนและเอาบล็อกลอยได้ทุบบล็อกลอยได้ทิ้ง
อืม
ปรากฏว่า
ว่า
ชาวบ้านไม่ตาย
อืม
มีไข่มังกร
อืม
วางซ้อนกันหลายชั้น ปรากฏว่าชาวบ้านไม่ตาย
ว่า <laughs>
นี่ก็คือตรรกะของเกม Minecraft นั่นเอง
เออ จบยัง
จบแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย